มีความหมายและมีความสุขกับเบนมากเลย เพราะว่าได้เจอแฟนๆชาวสปปชาวปากเซนะคะ เป็นครั้งแรกที่ตื่นเต้นแล้วก็ได้เล่นกลางท่ามกลางแม่น้ำโขงที่แบบว่าอากาศหนาวเย็นมาก จะบอกว่าจริงๆใส่ชุดสวยมามากเลย แต่ว่าแบบว่าถอดไม่ได้เพราะว่ามันหนาว เอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพอเรามาเต้นสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยแบบว่าอ่ะสวยกันนิดนึงเนาะเพราะว่านี่เมื่อกี้มีเห็นน้องสาวข้างหน้านี้สวยมากเลย เดี๋ยวเราสู้ไม่ได้เราต้องถอดเสื้อสู้แล้ว วันนี้ก็มีเพลงมาฝากเพียบเลยนะคะ ก็อ่าเดี๋ยวเราไปร้องเพลงสนุกๆแล้วก็เราไปโยกย้ายเต้นแก้หนาวกันด้วยนะ วันนี้มาครบรสเลย มาทั้งเพลงช้า เพลงสนุก เพลงมัน ก็คือเตรียมมาฝากแฟนๆที่รักของเบนข้างหน้านี่นะคะ เอามาร้องเพลงกับเบนหน่อยนะ เอาใครชอบเพลงนี้ขอเสียงหน่อยได้หรือเปล่า วันนี้มีใครอกหักอยู่บ้างไหมคะ เอาขอดูมือสาวสวยที่หน้าตาดีแล้วอกหักหน่อยแล้ว ไม่ไม่ก็รักเยอะมากเลย ไม่ไม่ก็ดี อ่ะ ที่อยู่ทุกที เมื่อฉันต้องการไม่เคยห่าง ทั้งห่วงและห่วง ทั้งทุกข์และสุขทุกครั้งจะอยู่ดูแล ไม่เคยจะมีข้อแม้ สำคัญกว่าใคร แปลกแปลกเดี๋ยวนี้ ไม่ดีเหมือนเคย เป็นฉันที่คอยรองรับอารมณ์ของเธอทุกที หรือฉันมันเก่า แค่เรื่องเก่าๆหรือฉันทำผิดตรงไหน ใช่สิเธอได้หมดแล้วทั้งตัวและใจ อ่ะทุกคนช่วยหน่อย ถึงเป็นอย่างนี้พร้อมกันมาอ่ะไม่ไม่เธอรักฉัน น่ารักมาก แรกแรกอะไรก็หวานสัญญาเป็นอย่างดี ไม่เคยจะคิดเลยสักนิดว่าเธอจะเป็นอย่างนี้ หรือมีใครกันนะมาทำให้เธอเปลี่ยน